เดี๋ยวนี้ ผู้คน สนใจเรื่องสุขภาพอนามัยมากขึ้น หลายคนก็ ปลูกผักไว้กินเองนะ ทำอาหารนะสุขภาพ ไว้กินในครอบครัว ก็เลยมีบริษัทแห่งหนึ่งในอเมริกาเนี่ยเขา สมองใสนะเขาก็คิดว่าเนี่ย คนอเมริกันเนี่ยกินขนมปังเนี่ย แล้วก็คงจะมีจำนวนไม่น้อยนะที่อยากจะทำขนมปัง สุขภาพกินเอง ในครอบครัว ก็เลยทำเครื่อง ทำขนมปังภายในครัวเรือนขึ้น ตั้งราคาไว้นะสองร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์ก็ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ก็คิดว่าจะขายดีนะ ปรากฏว่า คนไม่ค่อยสนใจ ขายไม่ค่อยออก ผลิตเอาไว้เยอะเลยนะกะว่าจะ ขายแบบเทน้ำเทท่าแต่ว่าผิดคาด ลงทุนไปเยอะทีเดียวนะ ทำยังไงก็เลยไป จ้างที่ปรึกษา มาช่วยแก้ปัญหาให้หน่อยบริษัทที่ปรึกษานี่เขาก็ ท้ายเขาก็ มีข้อเสนอว่า ให้บริษัทเนี่ย ทำเครื่องผลิตขนมปังรุ่นใหม่ แต่ให้แพงกว่าเดิมนะ แพง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือตั้งราคาไว้เลยนะ สี่ร้อยดอลลาร์นะก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นี่ประหลาดไหม เครื่องราคา แปดพัน นี่ ยังขายไม่ค่อยออกเลย ผลิตเครื่องราคา หนึ่งหมื่นสองพัน จะขายออกได้ยังไง คิดได้ยังไงนะบริษัทที่ปรึกษา แต่ปรากฏว่าบริษัทที่ ผลิตขนมปังเครื่องผลิตทำเครื่องผลิตขนมปังเนี่ยเขาซื้อความคิดนะ ก็รับข้อเสนอนะแล้วก็ทำตาม ที่แนะนำได้รับคำแนะนำก็คือว่า ผลิต เครื่องรุ่นใหม่เลย ใหญ่กว่าเดิม แพงกว่าเดิมนะ สี่ร้อย สี่ร้อยดอลลาร์ บอกว่าขายดีเลยนะ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย แต่ที่ขายดีไม่ใช่เครื่องรุ่นใหม่นะเครื่องรุ่นเก่า ไอ้เครื่องที่ราคาสองร้อยเจ็ดสิบห้าดอลลาร์เนี่ย ทำไมขายดีนะ เพราะคนมองว่ามันถูก ทีแรกเขาคิดว่ามันแพงนะแต่พอมันมีเครื่องอีกรุ่นหนึ่งราคาสี่ร้อยดอลลาร์ หมื่นสองพัน เนี่ย ระหว่าง หมื่นสองพัน กับ แปดพัน เนี่ย คนก็ สนใจซื้อ แปดพัน มากกว่านะแต่ก่อนไม่ซื้อเพราะรู้สึกว่า แปดพัน มันแพง แต่พอมี เครื่องรุ่นราคา หมื่นสองพัน มาเทียบเนี่ย ไอ้ แปดพัน ก็เลยกลายเป็นของถูกไปก็เลย แห่กันไปซื้อเลยขายดี นั่นนี่ก็เป็น อุบายนะการขายสินค้านะ ที่เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะ ที่เขาผลิตเครื่องราคา หมื่นสองพัน เนี่ยหรือสี่ร้อยดอลลาร์เนี่ย ไม่ได้หวังขายนะ หวังให้เป็นตัวล่อหรือตัวเปรียบ นะ พอลูกค้าเนี่ยหรือคนทั่วไปเห็น มีเครื่องราคา หมื่นสองพัน เนี่ย ไอ้ แปดพัน ก็เลยกลายเป็น เครื่องราคาถูกขึ้นมาก็เลยน่าซื้อนะ อันนี้เป็นวิธีที่ใช้บ่อยนะ ช่วงที่ โควิดยังไม่ระบาดเนี่ยคน จีนเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตกันเยอะ และสินค้าที่ขายดีมากนะคือหมอนยางพารา หมอนยางพารานี่ต้อง สองพัน นะ สองพัน บาท ว่าคนก็ แห่ซื้อกันเหมือนกับ ได้รับของแจกนั่นนะ ทั้งที่คนไทย นะ ซื้อหมอนใบหนึ่งแปดร้อยนี่ก็ได้แล้ว แต่ว่าคนจีนเนี่ย ต้องซื้อด้วยราคา สองพัน แต่ก็ขายดีนะ นะคนนี่ซื้อกันไป หลายใบเลยทีเดียว ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะ ก็เพราะเขาบอกว่ามันราคาถูกเนื่องจาก ที่ปักกิ่งเนี่ยนะ ร้านที่เขาขาย หมอนยางพาราเนี่ย ร้านแสดงสินค้าเนี่ย มันติดราคาตั้งสองหมื่นนะ ติดราคาสองหมื่น แต่มาเมืองไทยนี่ขาย สองพัน ใครจะไม่ซื้อนะ อันนี้ก็เป็นวิธีนะกลยุทธ์การขาย ถามว่าที่ขาย สองหมื่น เนี่ยที่ปักกิ่งเนี่ยขายได้ไหมไม่ไม่ได้หรอกขายได้น้อย แต่เขา เขาตั้งราคาขายเอาไว้เพื่อล่อให้คน นะ มาซื้อที่เมืองไทยนะเพราะเห็นว่า สองพัน นี่มันถูกมากเลย จริงๆ สองพัน ก็ยังแพงนะ เพราะว่า ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยแปดร้อยเขาก็ซื้อกันแล้ว แปดร้อยนี่ก็ได้กำไรแล้ว คนเราก็เป็นอย่างนี้นะ เราจะซื้อเราจะ ควักกระเป๋าเนี่ยง่ายถ้าเกิดรู้สึกว่าของที่เรา หมายตานี่ มันราคาถูก แต่ที่จริงเนี่ยที่มันถูกเพราะว่าเราไปเปรียบเทียบว่า มันมีของที่แพงกว่า อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่ผู้ผลิตหรือร้านค้านี่เขาใช้ในการ ควักกระเป๋าควักเงินจากกระเป๋าของเรานะ เวลาเราไปห้างเนี่ยนะ เราเห็น สินค้าเนี่ย เขาตั้งราคาไว้ร้อย แล้วเขาก็ลดเหลือห้าสิบเนี่ย เราก็ซื้อทันทีเลยนะเพราะรู้สึกว่าห้าสิบเนี่ยมันถูก แต่ที่จริงแล้วเนี่ยนะ ของราคาจริงอาจจะ ต้นทุนแค่ไม่กี่บาทเท่านั้นแหละ คนเราเนี่ยถ้าหากว่าเรา เปรียบเทียบไม่เป็นนะ เราก็โดนเขาหลอกได้ง่ายๆนะ แล้วคนเราเนี่ยถ้าว่าเปรียบเทียบไม่เป็นเนี่ยแม้จะได้โชคได้ลาภนี่ก็ทุกข์นะ เคยมีชาวบ้านคนหนึ่งนะ แถวภูหลงเนี่ย ซื้อหวยนะ สามตัว แทงสิบห้าบาทถูกนะได้หกร้อย ประมาณนี้นะหกร้อย แทงสิบห้า นะ ได้หกร้อยดีใจ ไปบอกใครต่อใครว่าเนี่ยฉันโชคดี นะวันนี้ถูกหวยได้ตั้งหกร้อย แต่พอไปรู้ว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่ง เขาแทงตัวเดียวกันเลยนะแต่เขาแทงห้าสิบเขาได้สองพัน พอรู้ว่าเพื่อนได้สองพันนะโอ้ย ที่ดีใจยิ้ม แป้นเลยนะกลายเป็นหุบเลยนะเสียใจ ทำไมเสียใจนะทั้งที่ ได้โชคได้ลาภนะ ก็เพราะว่า มีคนหนึ่งเขาได้มากกว่าเรา รู้สึกเสียใจว่าแหมฉันน่าจะแทงมากกว่านี้นะ จากเดิมที่ดีใจกลายเป็นเสียใจแล้วก็เสียใจกว่าตอนที่ยังไม่ถูกหวยด้วยนะ ตอนที่ไม่ถูกหวยนี่ก็ธรรมดาธรรมดาแต่พอ พอถูกหวยแล้วรู้ว่าเพื่อนเขาได้มากกว่า กลายเป็นเสียใจหรือติดลบไปเลย งั้นคนเราเนี่ยได้โชคได้ลาภยังไงเนี่ยถ้าวางใจไม่เป็นมันก็ทุกข์นะโดยเฉพาะการไปเปรียบเทียบ ซื้อของก็เหมือนกันนะเวลาไปซื้อของเนี่ย อาตมาเคยไป อินเดียนะ นะก็มีคณะญาติโยม ไปด้วย ก็กลางทางเนี่ยก็แวะ ที่เมืองพาราณสีนะ พาราณสีที่มันใกล้กับสารนาถนะใครที่ไปสารนาถที่พระเจ้าแสดงธรรม ปฐมเทศนาเนี่ย ก็ต้องแวะพาราณสีพาราณสีที่มีชื่อเสียงด้านผ้านะผ้ากาสี นะผ้าเนื้อดี คนไทยก็แห่กันไป ไปดูผ้าแล้วก็ไปซื้อ แต่จะซื้อเนี่ยนะมันก็ต้องต่อนะ มีหลายคนเนี่ยนะดีใจนะ ผ้าผืนหนึ่งพันบาท นะต่อ จนได้เจ็ดร้อยนะดีใจ พอขึ้นรถทัวร์ แล้วก็รู้ว่าเพื่อนข้างๆเนี่ย เขาก็ซื้อเหมือนกันนะ แล้วเขาก็ได้ผ้าคล้ายๆกันเลย แต่เขาซื้อด้วยเงินหกร้อยบาท คนที่ซื้อเจ็ดร้อยนี่ หน้าหุบเลยนะ ที่แรกดีใจโอ้ย จะไปอวดเพื่อนที่กรุงเทพว่าเนี่ยฉันซื้อได้ผ้าเนื้อดีราคาถูก พันหนึ่งเนี่ยต่อเหลือเจ็ดร้อย แต่พอรู้ว่าเพื่อนนี่อีกคนหนึ่งร่วมทัวร์เดียวกัน เขาซื้อได้ถูกกว่าเขาต่อเก่งกว่าหกร้อยเนี่ย เสียใจเลย คนเราเนี่ย ไม่รู้จักพอใจสิ่งที่มี ไม่ยินดีสิ่งที่ได้นะถ้าหากว่า มองไม่เป็นหรือชอบเปรียบเทียบ แม้จะได้ของดีราคาถูกก็ทุกข์ นะเพราะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น อันนี้ต้องระวังเลยนะ คนเราจะมีความสุขได้เนี่ยเพราะรู้จักพอใจในสิ่งที่มียินดีสิ่งที่ได้ หลายคนเนี่ยมีลูกที่ดีนะ แต่ว่า ไม่ค่อย ภูมิใจในลูกของตัวเองเท่าไหร่นะพอเห็นลูกคนอื่นเนี่ย ลูกข้างบ้านนี่แหมเขาเก่งกว่าเขาฉลาดกว่า เขาหน้าตาดีกว่า หลายคนเนี่ยก็จะ เห็นแต่ข้อ ไม่ดีของลูกนะ พอไปเปรียบเทียบกับลูกข้างบ้านหรือลูกของเพื่อนคนอื่น ก็ มีเรื่องตำหนิมีเรื่องต่อว่าหรือว่ามีเรื่องที่จะ ไม่ภูมิใจทั้งที่เขาก็เป็นคนดีมีความสามารถหลายอย่าง พ่อแม่ที่ ไม่ภูมิใจในตัวลูกเนี่ย นะ จำนวนไม่น้อยเลยนะเพราะว่าเปรียบเทียบไม่เป็น ทั้งทั้งที่ลูกก็มีสิ่งดีๆหลายอย่าง หูอาจจะไม่ไวนะแต่ว่าเป็นคนดีมีคุณธรรมเอื้อเฟื้อไม่เห็นแก่ตัว ช่วยงานบ้าน หรือว่ามีนิสัยในทางศิลปะนะรักธรรมชาติก็ได้ งั้นถ้าเรามองเป็นเนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะมีอะไรได้อะไรจะเป็นสมบัติ สิ่งของหรือว่า ผู้คนนะเราก็จะมีความสุขได้ง่าย แต่ถ้าเปรียบเทียบไม่เป็นเนี่ยก็ทุกข์ได้ง่ายเหลือเกิน อ่ะแล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญมณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาจันตุความจารายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุโรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพลัง ตาสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม นุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสทิภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ